สาวก้อย อรัชพรค่ะ ปล่อยโฮกลางรายการน้อยใจนิกกี้ ต้องบอกเลยนะคะว่าทางด้านของก้อยและนิกกี้เองเป็นอีกหนึ่งคู่รักของวงการที่โชว์ความหวานให้เห็นกันอย่างชุ่มชื่นหัวใจบ่อยครั้งแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักแห่งวงการที่มีแฟนคลับติดตามมาใจช่วยอย่างมาก ล่าสุดสามเพื่อนซี้อย่างก้อยนัตตี้ดรีมจัดรายการในด้านของช่อง YouTube ก้อยนัตตี้ดรีมนะคะ ระหว่างที่จัดรายการก็มีเกมเล่นร่วมกันภายใต้หัวข้อถ้าพี่รับพี่จะบอกรักปะ โดยทั้ง3คนเองก็โทรไปหาใครก็ได้เพื่อที่จะให้ปลายสายบอกคำว่ารักให้กับตน ก็ใครที่ทำให้ฝ่ายนั้นบอกได้จะได้รับไป1แต้มค่ะ เมื่อสาวๆเริ่มเกมเนี่ย ทั้งนัตตี้และดีมเองโทรไปหาใคร ก็มีคนมารับสายทันที และต่างก็มีคนบอกรัก แต่ทว่าสาวก้อยเรานั้นค่ะโทรหาแฟนหนุ่มนั้นก็คือนิกกี้ กลับไม่รับสายเธอซะอย่างนั้นล่ะค่ะต่อมาทางด้านสาวดีมก็ได้เป็นฝ่ายขอใช้โทรศัพท์โทรหานิกกี้ ปรากฏว่านิกกี้เข้ารับสายดีมอย่างรวดเร็ว งานนี้ทำเอาสาวก้อยน้อยใจปล่อยโฮกันเลย พร้อมกับบอกว่าทำไมไม่รับสายเขา เขาจะร้องไห้แล้ว หลังจากพูดจบประโยคก็ได้ตัดสายนิกกี้ไป ด้านเพื่อนๆก็เข้าไปปลอบว่าช่วงนี้ก้อยเนี่ยโทรไป เขาอาจจะอาบน้ำอยู่ก็ได้ สาวก้อยจึงบอกว่าปกติเธอไม่เป็นแบบนี้ เป็นเพราะวันนี้เนี่ยประจำเดือนมาก็เลยเศร้า ทำให้เพื่อนๆขำเธออย่างมากเลยล่ะค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เปิดเผยค่ะ